สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะมาต่อในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม เนาะเคมีม .สี่ เล่ม หนึ่ง บทที่ สอง ก็คือบทของอะตอมแล้วก็สมบัติของธาตุนะ ทีนี้คุณครูขอพูดอย่างนี้ก่อนเนาะทีนี้เด็กๆอาจบางคนอาจจะเกิดคำถามเนาะกับตัวเองว่าทำไมต้องทำแบบฝึกหัดทำไมคุณครูที่โรงเรียนถึงต้องสั่งให้ทำแบบฝึกหัด ทีนี้การที่คุณครูเขาสั่งให้ทำแบบฝึกหัดเนาะเขาไม่ได้สั่งเอามันหรือรู้สึกสะใจที่เด็กมีการบ้านเยอะๆหรอกนะ ครูมีความรู้สึกว่าการทำแบบฝึกหัดมันทำให้เราเข้าใจเนื้อหาที่คุณครูเขาสอนได้มากขึ้น ดังนั้นการทำแบบฝึกหัดที่ดีแล้วก็เกิดประโยชน์เนาะไหนๆก็เสียเวลาแล้ว เด็กๆต้องทำแบบฝึกหัด จากความเข้าใจ พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ทำด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่การลอก เพราะการลอกมันไม่ทำให้เกิดประโยชน์อะไรเนาะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจเนาะ สู้ๆ สู้ๆกับแบบฝึกหัด แล้วก็สู้ๆกับโควิดด้วยเนาะ ช่วงนี้โควิดระบาด อ่ะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม ข้อที่ หนึ่ง ลูก ธาตุเวเนเดียมแล้วก็แคดเมียมเนาะ เขาให้เลขอะตอมมา เลขอะตอมเท่ากับ ยี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบแปด ตามลำดับ เขาให้เด็กๆแสดงการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อย สิ่งที่เขาอยากรู้คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย อันนี้คือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองคือจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก ก็คือ สองคำถามนี้ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย กับการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก มีสองสิ่งที่เด็กๆต้องตอบเนาะ ทีนี้คุณครูจะเริ่มจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยก่อน อ่า ระดับพลังงานย่อยก็คือ เอส พี ดี เอฟ เด็กๆจำได้ไหม ถ้าเด็กๆจะจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยได้ เด็กๆต้องจำสามเหลี่ยมอันนี้ให้ได้ซะก่อน ที่คุณครูกำลังจะเขียนเนาะ อ่ะ ไอ้สามเหลี่ยมที่ครูกำลังจะเขียนก็คือ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สาม ดี สิบ สี่ เอส สอง สี่ พี หก สี่ ดี สิบ แล้วก็ สี่ เอฟ เท่าไหร่ลูก เอฟ สิบสี่ เนาะ ห้า เอส สอง ห้า พี หก ห้า ดี สิบ ห้า เอฟ สิบสี่ หก เอส สอง หก พี หก หก ดี สิบ ต่อไป เจ็ด เอส สอง เจ็ด พี หก อ่า มันจะมีลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ เด็กๆต้องทำสามเหลี่ยมอันนี้ออกมาให้ได้ก่อนเนาะ จากนั้นเด็กๆต้องรู้ต่อว่า ออร์บิทัลย่อยที่มีพลังงานต่ำที่สุดคือตรงไหน ต่ำที่สุดคือตรงนี้ โอเคไหม เวลาจำ เวลาไล่เนาะ ให้เด็กๆไล่แบบนี้ ออร์บิทัลแรกที่มีพลังงานต่ำสุดคือ หนึ่ง เอส สอง ลูก ไล่แบบนี้ แล้วก็มาเริ่มใหม่ตรงนี้ ออร์บิทัลต่อมาที่มีพลังงานมากขึ้นก็คือ สอง เอส สอง แล้วก็มาตรงนี้ เด็กๆจำได้ไหม อ่า มันจะมีหน้าตาประมาณนี้ เวลาเข้าห้องสอบหนูก็ทำอันนี้ไว้เลยเนาะ อ่า โอเค เวลาไล่ก็คือ ห่างไปหัว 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 ห่างไปหัวเนาะ ดังนั้นถ้าเรียงออร์บิทัลจากต่ำไปสูงก็คือ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ สี่ พี หก ห้า เอส สอง แบบนี้ไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ตัวแรกก่อนก็คือวาเนเดียมเนาะ วาเนเดียม วาเนเดียม เขาให้จำนวนเลขอะตอมมาเท่ากับ ยี่สิบสาม ซึ่งเลขอะตอมก็คือแสดงจำนวนโปรตอนถูกไหม ซึ่งโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน ดังนั้นอิเล็กตรอนของวาเนเดียมก็เท่ากับ ยี่สิบสาม ตัว อ่า โอเค ยี่สิบสาม ตัวนะ เด็กๆเริ่ม เริ่มจัดเรียงเลย ถ้าเป็นระดับพลังงานย่อย ครูย่อๆนะ ย่อยเนาะ ก็เริ่มจาก หนึ่ง เอส สอง สอง ตรงนี้คือจำนวนอิเล็กตรอน จำได้เนาะ อ่ะ ตอนนี้เราบรรจุไปสองตัวแล้ว ไล่ไปลูก หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง อ่ะ เด็กๆเวลาไล่ไปเด็กๆก็ระวังอย่าให้มันเกินด้วยเนาะ ตอนนี้ สองบวกสอง เป็น สี่ รวมตรงนี้เป็น สิบ สิบสอง สิบแปด ตอนนี้ ยี่สิบ แล้วลูก ตอนนี้ ยี่สิบ แล้วเนาะ ต่อไปเหลือเศษ สาม ใช่ไหมลูก ออร์บิทัลที่ถัดจาก สี่ เอส สอง ก็คืออะไรลูก สาม ดี สิบ แต่เราไม่ต้องบรรจุจนครบ สาม ดี สิบ เนาะ เราบรรจุได้แค่ สาม ดี สาม ถูกไหม เด็กรวมเลขตรงนี้ ให้ครบ ยี่สิบสาม ครบยัง อ่า ถ้าครบแล้ว ครบแล้ว ก็จะได้คำตอบประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเป็นระดับพลังงานหลัก ถ้าระดับพลังงานหลักเนาะ เด็กๆก็มาไล่ดูลูก ระดับชั้นพลังงานที่หนึ่ง เลขที่อยู่หน้าสัญลักษณ์ เอส พี ดี เอฟ เนี่ยคือระดับชั้นพลังงาน ระดับชั้นพลังงานที่หนึ่ง มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวถูกไหม ดังนั้นอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่หนึ่งก็คือ สอง ต่อไประดับพลังงานที่สองมีออร์บิทัลนี้ ก็เอา หก อิเล็กตรอนบวกกับ สอง อิเล็กตรอนได้ แปด ต่อไประดับพลังงานที่สามมี สาม ที่มีนี่ หนูก็เอาอิเล็กตรอนของ สาม ออร์บิทัลนี้ ที่อยู่ในระดับชั้นพลังงานที่สามมารวมกัน ก็จะกลายเป็น สองบวกหกบวกสาม เท่ากับ สิบเอ็ด แล้วก็ระดับชั้นพลังงานที่สี่มีอันเดียว ก็คืออันนี้มีอิเล็กตรอน สอง ตัว อ่ะ ความจริงข้อนี้ก็ได้คะแนนแล้วนะ อ่ะ ได้หนึ่งแต้มแล้ว แต่ทีนี้ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยเนาะ มันจะมีวิธีการจัดเรียงอีกหนึ่งแบบที่เรียกว่าแบบย่อ แบบย่อ อ่ะ วิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อ แบบย่อนะ หนูจะใช้ธาตุหมู่ แปด เอ มาใช้ในการย่อเนาะ ดังนั้นก่อนที่จะไปย่อได้เด็กๆต้องท่องให้ได้ก่อนว่าธาตุหมู่ แปด เอ เริ่มจากฮีเลียม เอ็น อี นีออน เอ อาร์ อาร์กอน เค อาร์ คริปทอน เอ็กซ์ อี ซีนอน อ่ะ มันมีเลขอะตอมเท่ากับเท่าไหร่ลูก ฮีเลียม สอง เอ็น อี นีออน สิบ อาร์กอน สิบแปด คริปตอน สามสิบหก แล้วก็ซีนอนประมาณ ห้าสิบสี่ อ่ะ โอเค ทีนี้คำว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นวาเนเดียมที่มีจำนวนอิเล็กตรอนประมาณ ยี่สิบสาม ถูกไหม ยี่สิบสาม เวลาจัดเรียงแบบย่อยมันก็จะเยอะถูกไหม ทีนี้เวลาเราจะย่อเนาะ เราสามารถเอาธาตุหมู่ แปด เอ มาเขียนย่อให้มันสั้นลง โดยหลักการคือ ถ้าวาเนเดียมมีเลขอะตอมเท่ากับ ยี่สิบสาม หนูต้องไปดูว่า ยี่สิบสาม มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ มันมากกว่า สิบแปด แต่มันน้อยกว่า สามสิบหก ดังนั้นวาเนเดียมเราสามารถเอาอาร์กอนที่มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบแปด ซึ่งก็คือมีอิเล็กตรอน สิบแปด ตัวมาย่อได้ หนูก็สามารถเอาอาร์กอนมาลูก แล้วก็วงเล็บ วงเล็บแบบนี้ ซึ่งอาร์กอนแล้วก็วงเล็บตรงนี้ ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของออร์บิทัลย่อยที่มีอิเล็กตรอน สิบแปด ตัว เห็นไหม จากตรงนี้ที่คุณครูวง ย่อเหลือแค่แบบนี้ โดยใช้สัญลักษณ์ธาตุอาร์กอนวงเล็บปีกแข็ง ตรงนี้กับตรงนี้มีค่าเท่ากัน เห็นไหม อันนี้เรียกว่าแบบย่อ แต่ยังไม่จบ สอง ออร์บิทัลนี้ยังไม่ได้เขียนใช่ไหม หนูก็เอาไปต่อตรงนี้ลูก เป็น สี่ เอส สอง สาม ดี สาม อ่ะ แบบย่อเขียนได้สองอันเนาะ เอ้ยแบบย่อยแบบย่อย เขียนได้แบบไหนก็ได้เนาะ คุณครูเอาอะไรคั่นดีเนาะ อ่ะไม่คั่นละ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปลูกมาดูอีกหนึ่งตัวก็คือแคดเมียม แคดเมียมมีเลขอะตอมเท่ากับ สี่สิบแปด ก็คือมีอิเล็กตรอนเท่ากับ สี่สิบแปด ตัว สี่สิบแปด ตัว ดังนั้นถ้าจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อย อ่ะช่วยครูไล่จากสามเหลี่ยมก็ได้ลูก หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ อ่ะตอนนี้ถึงออร์บิทัลไหนแล้ว สาม ดี สิบ ถึงตรงนี้แล้วเนาะ ต่อไปต้องเป็นออร์บิทัลนี้ แต่ตอนนี้อิเล็กตรอนมันประมาณกี่ตัวแล้ว สามสิบ อ่ะยังเหลือเยอะ ต่อไป สี่ พี หก ห้า เอส สอง ต่อไป สี่ ดี สิบ เกินหรือยังอ่ะ เกินยัง ครบยังลูก หนู หนูบวกเลขสิ สองบวกสองบวกหกเป็นสิบแล้วใช่ไหม ถึงตรงนี้เป็นยี่สิบ ตรงนี้สามสิบ สามสิบแปด สี่สิบแปด ครบแล้ว อ่ะ ก็จะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยได้ประมาณนี้ ถ้าทีนี้ถ้าหนูจะย่อใช่ไหม ถ้าหนูจะย่อ ก็สามารถย่อได้ ซึ่งหนูไปดูซิ สี่สิบแปด มันอยู่ตรงไหน ถ้าเป็น สี่สิบแปด อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เด็กๆต้องเอาอีนี่ไปย่อเนาะ หนูต้องเอาอีนี่ไปย่อ อ่ะ สี่สิบแปด เท่ากับตรงนี้ ซึ่งคริปทอน ซึ่งมีเลขอะตอมเท่ากับ สามสิบหก ก็คือมันมีอิเล็กตรอน สามสิบหก ตัว ทีนี้ถ้า สามสิบหก ตัว มันก็คือตรงนี้ อ่า โอเค เราจะไม่เขียนให้ยืดยาวแบบนี้ เพราะอีนี่มีค่าเท่ากับอีนี่แล้ว ดังนั้นส่วนที่เหลือตรงนี้ หนูก็เอาไปเขียนต่อท้ายตรงนี้ ก็จะเป็น ห้า เอส สอง สี่ ดี สิบ ถูกไหม น่าจะถูกนะ อ่า แล้วหนูก็จะเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักลูก ไล่เลยลูก ระดับชั้นพลังงานที่หนึ่ง สอง ระดับชั้นพลังงานที่สอง แปด ระดับชั้นพลังงานที่สาม มีตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะระดับชั้นพลังงานที่สามมีอิเล็กตรอนกี่ตัว เอาตรงนี้ตรงนี้รวมกัน สิบแปด ถูกไหม ต่อไประดับชั้นพลังงานที่สี่ระดับชั้นพลังงานที่สี่มีตรงนี้ นี่ สามออร์บิทัล หนูเอาสองบวกหกบวกสิบ สองบวกหกบวกสิบ เป็น สิบแปดลูก แล้วก็ระดับชั้นพลังงานสุดท้ายคือระดับชั้นพลังงานที่ห้ามีอิเล็กตรอนสองตัว จบไหม เหมือนจะจบนะ อ่ะ จบแล้ว จบข้อที่หนึ่ง เสียเวลาไปเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะมันมี concept ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สองลูก ข้อที่สองเหมือนจะง่ายนะ ถ้าธาตุ A B C มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังนี้ A แบบนี้ B แบบนี้ แล้วก็ C แบบนี้ อันนี้เป็นลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยเนาะ จำนวนตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านบน คือจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดเนาะ ทีนี้มาดูคำถาม สองจุดหนึ่ง ก่อน เขาบอกว่าธาตุ A B และ C มีเลขอะตอมเท่าไหร่ ถ้าจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนาะ มันคือแบบนี้ คำว่าเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือตรงนี้ ถูกไหม ทีนี้เลขอะตอมคือตัวเลขที่แสดงจำนวนโปรตอน ซึ่งโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน ดังนั้นข้อนี้ก็คือถ้าหนูรู้อิเล็กตรอนเนาะ หนูสามารถเอามาตอบเป็นเลขอะตอมได้เลย เข้าใจปะ อ่ะโอเค A มีเลขอะตอม เท่ากับเท่าไหร่เนาะ ถ้าหนูอยากรู้จำนวนอิเล็กตรอน ซึ่งมันมีค่าเท่ากับเลขอะตอมเนี่ย หนูก็เอา สองบวกสองบวกหกบวกสองบวกสอง เลขเหล่านี้มาจากตรงไหนนี่ มาจากตรงนี้ โอเคไหม ดังนั้นเลขอะตอมของ A จะมีค่าเท่ากับ สิบสี่ โอเคไหม ส่วนตัวอื่นหนูรวมมาเลย อันนี้จะเท่ากับ สิบสอง อันนี้เท่ากับ สิบแปด โอเคนะ ประมาณนี้ ดังนั้น A มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบสี่ B มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบสอง และ C มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบแปด อ่ะ สองจุดหนึ่ง เสร็จ ต่อไปมาดู สองจุดสอง ลูก เขาให้เด็กๆเติมข้อมูลในตารางให้ถูกต้องเนาะ โดยเขาบอกว่า สองจุดสอง ธาตุแต่ละชนิดมีอิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานใดบ้าง และมีจำนวนเท่าใด อ่ะ โอเค เริ่มจากธาตุ A เริ่มจากธาตุ A ก่อนเนาะ อ่ะ หนูก็ไปดูการจัดเรียงลูก อ่ะ ครูขอลบอันนี้ก่อนเนาะ อ่ะ เด็กๆดูนะ ธาตุ A เราจะเอาข้อมูลมาใส่ตรงนี้นะ ว่ามันมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่าไหร่ หนูก็ไปดูระดับชั้นพลังงานที่หนึ่ง มีแค่ออร์บิทัลเดียวเนาะ ก็คือ อิเล็กตรอนกี่ตัว สองตัว ต่อไประดับชั้นพลังงานที่สอง สีเหลืองนะ นี่ นี่ เอาอิเล็กตรอนมารวมกันจะได้ แปด ถูกไหม อ่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือระดับชั้นพลังงานที่สาม มีสองออร์บิทัล เอาอิเล็กตรอนมาบวกกัน สองบวกสอง เป็น สี่ อ่ะ ครูทำให้ให้ดูแบบละเอียดข้อเดียวพอ หนูหนูหนูพอเข้าใจไหม ครูทำ A ให้ดูเนาะ B กับ C หนูทำเอง ทำเหมือน A เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนคำตอบให้เลยเนาะ มันก็จะกลายเป็น อืม ไม่ยากนะ สองจุดสอง ไม่ยากลูก ต่อไปมาดูข้อที่สามลูก ข้อที่สาม เขาให้เด็กๆระบุสัญลักษณ์ของธาตุที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังต่อไปนี้ อ่ะ ถ้าเราจะรู้สัญลักษณ์ของธาตุว่ามันคือธาตุอะไร เราต้องรู้เลขอะตอมซะก่อน โอเคไหม เพราะธาตุแต่ละชนิดมีเลขอะตอมที่เฉพาะแล้วก็แตกต่างกัน อ่ะ ทีนี้เด็กๆต้องหาให้ได้ซะก่อนว่า จากการจัดเรียงอิเล็กตรอน แบบนี้ มันมีจำนวนอิเล็กตรอน เท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหม ถ้าเรารู้ว่ามันมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่าไหร่ เราจะรู้อะไร เราจะรู้อะไร เราจะรู้ Z เราจะรู้ Z ซึ่งก็คือเลขอะตอม ซึ่งแสดงจำนวนโปรตอน อ่า พอเรารู้จำนวนโปรตอน เราก็จะรู้ ชนิดธาตุลูก โอเคไหม ดังนั้นลักษณะการทำโจทย์ข้อนี้ ให้เด็กๆรู้จำนวนอิเล็กตรอนก่อน จากเนี้ยว่ามีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ พอหนูรู้อิเล็กตรอน หนูจะรู้โปรตอน พอหนูรู้โปรตอน หนูจะรู้ชนิดธาตุเนาะ อ่ะ ทีนี้อันนี้จะใช้ concept ของการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เป็นแบบย่อยแล้วก็แบบย่อ เป็นลักษณะแบบย่อ ทีนี้หนูต้องจำเนาะ ลักษณะของธาตุที่เราจะเอามาใช้ย่อเนี่ย จะเป็นธาตุในหมู่ แปด เอ เท่านั้น ดังนั้นเด็กๆต้องจำธาตุหมู่ แปด เอ ให้ดีลูก อันนี้มีประโยชน์มาก ธาตุหมู่ แปด เอ เริ่มจาก He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน แล้วเด็กจำเลขอะตอมของธาตุหมู่ แปด เอ ให้ได้คร่าวๆเลยนะ ฮีเลียม สอง Ne สิบ Ar สิบแปด Kr สามสิบหก ห้าสิบ สี่ โอเคไหม ความจริงมันมีต่อเนาะ อ่ะ ตัวท้ายๆครูไม่ค่อยจำเนาะ แต่ครูจะจำประมาณ สี่ห้า ตัวนี้ได้เนาะ อ่ะโอเค อ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เด็กๆมาดูเลยลูก เด็กๆจะได้ว่า จำนวนอิเล็กตรอน ของอาร์กอน มันเท่ากับเท่าไหร่ อาร์กอนมันมีอิเล็กตรอน สิบแปด ตัวลูก เพราะมันมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบแปด ดังนั้นอิเล็กตรอนก็คือ สิบแปด แล้วหนูก็บวกด้วย สอง บวกด้วย สิบ บวกด้วย สอง ผลรวมจะเท่ากับประมาณ สามสิบสอง ลูก ดังนั้นหนูจะรู้แล้วว่าสัญลักษณ์ธาตุของธาตุ สามจุดหนึ่ง เนี่ย มีอิเล็กตรอนเท่ากับ สามสิบสอง ตัว อิเล็กตรอน สามสิบสอง ตัวก็คือโปรตอนเท่ากับ สามสิบสอง ตัวด้วย โอเคไหม ทีนี้หนูก็ไปเปิดตารางธาตุลูก ไปเปิดตารางธาตุ ธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ สามสิบสอง คือธาตุอะไร มีสัญลักษณ์เป็น เจอร์เมเนียม จี อี ลูก จี อี อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปมาดู สามจุดสอง ลูก เขาใช้ลักษณะการย่อก็คือ เอ็น อี นีออน เอ็น อี นีออน นีออนคือ สิบ ใช่ไหม อ่ะ ต่อไป บวก สอง บวก สาม เท่ากับ สิบห้า ดังนั้น โปรตอนเท่ากับ สิบห้า ดังนั้นเด็กๆไปดูตารางธาตุลูก ธาตุที่มี เลขอะตอม เท่ากับ สิบห้า คือ P P คือฟอสฟอรัสเนาะ ต่อไป สามจุดสาม เค อาร์ ตรงนี้ลูก เค อาร์ ตรงนี้ก็คือมีอิเล็กตรอนเท่ากับ สามสิบหก บวก สอง บวก ห้า ตรงนี้ อ่ะ ผลรวมจะได้ประมาณ สี่สิบสาม เนาะ อ่ะ พอรู้อิเล็กตรอน สี่สิบสาม หนูจะรู้โปรตอนด้วย โปรตอนก็ สี่สิบสาม ด้วย ดังนั้นหนูก็ไปเปิดตารางธาตุลูก ธาตุที่มี เลขอะตอม เท่ากับ สี่สิบสาม คือ ที ซี ลูก เทคนิเซียม อ่ะ ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้หนูไม่ต้องลอกเนาะ ครูเขียนให้หนูดูเฉยๆ ความจริงหนูลอกตรงนี้ตอบคุณครูเขาก็พอนะ ที่คุณเน้นสีเหลือง อ่าหรือใครอยากเขียนตรงนี้เพื่อให้ครูเขาเห็นด้วยว่าเราคิดยังไงก็ได้เนาะ คุณครูเขาจะได้ไม่คิดว่าเราไปลอกคนอื่นมานะ อ่าประมาณนี้ ต่อไปข้อที่สี่ข้อสุดท้าย ข้อที่สี่ก็จะมี concept อยู่ อยู่ประมาณนึงเนาะ เขาให้เด็กๆเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย อันนี้เราเคยจัดมาแล้วเนาะ แต่เป็นของไอออน ทีนี้ข้อระวังนะของไอออน เด็กๆฟังครูดีๆ ให้เริ่มจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยของธาตุที่ยังเป็นกลางทางไฟฟ้าก่อน เช่น ถ้าครูจะทำของ แซด เอ็น สองบวกใช่ไหม ครูจะจัดเป็น แซด เอ็น ธรรมดาก่อน ซึ่ง แซด เอ็น ธรรมดามีเลขอะตอมเท่ากับ สามสิบ อ่าโอเค อันนี้ครูไม่พูดแล้วนะ เด็กๆจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยเลย หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ อ่ะ อันนี้เป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ แซด เอ็น ซึ่งเป็นการจัดแบบย่อย แบบย่อยได้แบบนี้ ทีนี้ในการทำการจัดเรียงอิเล็กตรอนของไอออน ไม่ว่าจะเป็นไอออนลบหรือไอออนบวก ให้เริ่มอย่างนี้ก่อน จากนั้นหนูก็มาดูว่าโจทย์อยากให้ แซด เอ็น กลายเป็นไอออนเท่าไหร่ลูก สอง บวก การเกิดเป็นไอออนบวกแสดงว่ามันเสียอิเล็กตรอนถูกไหม เสียอิเล็กตรอนถูกไหม เสียอิเล็กตรอนกี่ตัว สอง ตัว ทีนี้เราจะดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมเนี่ย เราจะต้องดึง ฟังดีๆนะ เราต้องดึงอิเล็กตรอนจากระดับชั้นพลังงานนอกสุด ระดับชั้นพลังงานนอกสุด ใครคือระดับชั้นพลังงานนอกสุด ระดับชั้นพลังงานที่ สี่ ฟัง เวลาดึงอิเล็กตรอนออก ให้ดึงออกจากระดับชั้นพลังงานนอกสุด ดึงออกกี่ตัวข้อนี้ ดึงออกสองตัว ดังนั้นออร์บิทัลนี้ไม่เหลือเลยลูก ไม่เหลือเลยนะเนี่ย เพราะดึงอิเล็กตรอนออกสองตัว ดังนั้นเวลาตอบ หนูก็ลบออร์บิทัลนี้ออก ทันไหม อันนี้คือคำตอบ ไม่งง ไม่งงนะ อ่ะ ทีนี้มาดู มาดู อีกหนึ่งตัวอย่างลูก copper ซึ่ง copper เป็นธาตุตัวที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งอันนี้ให้เด็กๆจัดแบบปกติก่อน ก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส หนึ่ง แล้วก็ สาม ดี สิบ อ่ะ อันนี้เป็นข้อยกเว้นเนาะ เป็นข้อยกเว้นเนาะ ปกติเราจะมีความรู้สึกว่ามันควรจัดแบบนี้ มันควรจะเป็น สี่ เอส สอง สาม ดี เก้า แบบนี้ถูกไหม อ่ะ รวมกันได้ ยี่สิบเก้า เด็กๆรู้สึกว่ามันควรเป็นแบบนี้ถูกไหม แต่ copper ตัวที่ ยี่สิบเก้า นี่นะ มันมีข้อยกเว้นอยู่ว่ามันจะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนใหม่ หรือมีการ shift ของอิเล็กตรอน อย่างอันเนี้ย สี่ เอส สอง มันเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเต็ม ซึ่งมันเสถียร แต่แบบเนี้ย D เนี่ยมันเกือบเต็ม โอเคไหม เขาก็เลยมีการแบ่งอิเล็กตรอน หนึ่ง ตัวจากออร์บิทัลเนี้ย มาใส่ออร์บิทัลนี้ เพื่อให้ออร์บิทัลเนี้ย มันบรรจุเต็ม มันจะได้เสถียร และอีนี่ก็บรรจุครึ่ง ก็เสถียรเหมือนกัน ดังนั้นเพื่อให้ win-win ทั้งสองออร์บิทัลเนาะ มันเลยมีการปรับตัวใหม่ โดยการให้อิเล็กตรอนที่ออร์บิทัลเนี้ยหนึ่งตัว กระโดดมาตรงนี้ ก็จะกลายเป็น สิบ อันนี้เป็นข้อยกเว้นเนาะ คุณครูไม่พูดแล้วเนาะ อ่ะ โอเค ปกติเป็นแบบนี้ก่อน ทีนี้ copper ในโจทย์ข้อนี้มันเป็นไอออนบวก หนูก็มาดู การเป็นไอออนบวกคือการเสีย อิเล็กตรอนกี่ตัว หนึ่งตัว ดังนั้นหนูต้อง ตัด หนึ่ง อิเล็กตรอนของออร์บิทัลนี้ออกไป เพราะเป็นออร์บิทัลที่อยู่ระดับชั้นพลังงาน นอกสุด อ่ะ อีนี่ก็จะไม่เหลือ คำตอบของข้อนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วครูก็ขยับอันนี้เข้าไป ทันไหม อ่ะ ถ้าเป็นกรณีไอออนบวกจะต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าเป็นไอออนบวก ต้อง ตัด อิเล็กตรอนของ ระดับชั้นพลังงาน นอกสุดออก อ่าโอเค ทีนี้มาดูไอออนลบบ้าง ไอออนลบไม่ยาก ไอออนลบค่อนข้างง่ายเนาะ อย่างไอออนลบข้อนี้คือ S อ่าหนูจะจัดแบบปกติก่อนก็ได้ ซึ่ง S มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบหก หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี สี่ อ่ะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นไอออนลบเนาะ อ่ะครูเปลี่ยนเป็นกี่ลบนะ สองลบ การเป็นไอออนลบคือการรับอิเล็กตรอนเข้ามา สองลบก็คือรับอิเล็กตรอนสองตัว ถ้าเป็นการจัดเรียงใหม่ของไอออนสองลบ ให้เด็กๆเพิ่มอิเล็กตรอนไปสองตัว แล้วก็ไล่เหมือนที่เราเคยไล่ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบระดับพลังงานย่อย อันนี้จะไม่ผิดพลาด จะไม่ผิดพลาดเลยเนาะ จากตรงนี้ สอง ตัวที่หนูเพิ่มเข้ามา มันยังเพิ่มใน สาม พี ได้ไหม P orbital บรรจุได้มากสุด หก ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันบรรจุแค่เท่าไหร่ลูก ให้หนูเอา สอง อิเล็กตรอนที่เราเพิ่งรับมาเนี่ยใส่ในนี้ได้เลย หนูก็จะเปลี่ยนจาก สาม พี สี่ เป็น สาม พี หก สาม พี หก โอเคไหม ซึ่งอิเล็กตรอนตรงนี้มีประมาณ สิบแปด ตัว ตอนเป็นกลางทางไฟฟ้า สิบหก รับอิเล็กตรอนมาอีก สอง กลายเป็น สิบแปด ดังนั้นผลรวมตรงนี้ต้องเท่ากับ สิบแปด ด้วย โอเคเนาะ ซึ่งแบบไอออนลบเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะไปพลาดตรงไอออนบวก อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ขอจบแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม ไว้เท่านี้ บาย